สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาวิทยาการคำนวณ เราอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การรวบรวมข้อมูลและซอฟต์แวร์ประยุกต์ เรื่องการรวบรวมข้อมูล มนุษย์มีการรวบรวมข้อมูลและนำเสนอข้อมูลมาอย่างยาวนาน ในสมัยโบราณยังไม่มีเทคโนโลยีหรือเครื่องมือที่ดีพอ มนุษย์รวบรวมข้อมูลด้วยวิธีการจำแล้วจดบันทึกไว้ ด้วยการแกะสลัก เขียนบนพื้นดิน เขียนบนก้อนหิน ต่อมาเมื่อมีการประดิษฐ์กระดาษขึ้นมาใช้งาน ทำให้การจดบันทึกรวบรวมข้อมูลง่ายขึ้น มีสมุดสำหรับจด มีหนังสือสำหรับอ่าน และปัจจุบันข้อมูลหลายๆชนิดสามารถบันทึกได้ด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ปัจจุบันมีข้อมูลจำนวนมากจากแหล่งข้อมูลต่างๆ หากเราสนใจข้อมูลเรื่องใด เราควรกำหนดหัวข้อขึ้นมาก่อน แล้วรวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูล เช่น การสอบถาม หนังสือ อินเทอร์เน็ต ในแต่ละวันจะมีข้อมูลเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งมีทั้งข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบ และไม่ผ่านการตรวจสอบ ดังนั้น นักเรียนควรเลือกข้อมูลที่สอดคล้องกับหัวข้อที่กำหนด และประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลเหล่านั้น ในการรวบรวมข้อมูล เราควรประมวลผลข้อมูลเสียก่อน เพื่อให้นำข้อมูลมาใช้ หรือค้นหาได้ง่ายขึ้น การประมวลผลข้อมูลนี้อาจใช้วิธีเปรียบเทียบ เรียงลำดับ จัดกลุ่ม หากเรามีข้อมูลหลายประเภท เราอาจนำข้อมูลประเภทเดียวกันอยู่กลุ่มเดียวกัน หากเรามีข้อมูลในลักษณะตัวเลข เราอาจใช้ตัวเลขเรียงลำดับของข้อมูล เพื่อให้พิจารณาข้อมูลต่างๆได้ง่าย ตัวอย่างที่ 1 เรื่องที่น่าสนใจคือสิ่งมีชีวิต ชื่อสิ่งมีชีวิตที่เราสนใจได้แก่ สุนัข ต้นมะลิ ต้นมะพร้าว ต้นกุหลาบ แมว กระต่าย ในการรวบรวมข้อมูล เราอาจจัดกลุ่มระหว่างพืชกับสัตว์ จะทำให้เราหาข้อมูลได้ง่ายขึ้น เช่น กลุ่มของพืช ต้นมะลิ ต้นกุหลาบ ต้นมะพร้าว กลุ่มของสัตว์ สุนัข แมว กระต่าย ตัวอย่างที่ 2 เรื่องที่สนใจคือ ของใช้ประจำตัว ชื่อของใช้ของเราได้แก่ สมุด ดินสอ ไม้บรรทัด ช้อน แปรงสีฟัน หนังสือเรียน กางเกง เสื้อ จาน รองเท้า ยางลบ ในการรวบรวมข้อมูล เราอาจจัดกลุ่มเป็นอุปกรณ์การเรียน ของใช้ เครื่องแต่งกาย การรวบรวมข้อมูลที่มีข้อมูลหลายรายการ และแต่ละรายการมีรายละเอียดของข้อมูลย่อย การนำเสนอข้อมูลแบบตาราง จะทำให้นำข้อมูลมาใช้งานได้ง่ายขึ้น ตัวอย่าง ราคาอุปกรณ์การเรียน รายการ ชื่ออุปกรณ์ ราคา 1. สมุด 15 บาท 2. หนังสือเรียน 48 บาท 3. ดินสอ 12 บาท 4. ไม้บรรทัด 5 บาท 5. ยางลบ 7 บาท ให้นักเรียนทำกิจกรรมท้ายบทเรียน หน้า 88 ข้อ 1 และหน้า 90 ข้อ 4 ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งลงในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ